Hello YouTube สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมก็จะมาชี้เป้า จุดที่มันเชื่อมต่อนะครับรางรถไฟระหว่างรางรถไฟไทยจีนลาวนะครับ ว่ามันจะเชื่อมต่อจากลาวนครหลวงเวียงจันทร์ไปเชื่อมต่อ จุดไหนของ จังหวัดหนองคายนะครับผมมันจะเริ่มจากตรงไหนจากฝั่งลาวไปถึงฝั่งไทยนะครับผมโอเคเราไปดูกันเลยนะครับ เนี่ยครับมันก็เริ่มจากตรงนี้แหละครับผม เริ่มจากจุดนี้นะครับจุดนี้เนาะ ที่สถานีท่านาแล้งนะครับผม จุดนี้นะครับ ซึ่งข้างหน้านั้นก็จะเป็นสถานีท่านาแล้งนะครับผม เนาะ และอีกข้างหน้านู้นก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ ข้ามไปที่จังหวัดหนองคายนะครับผม นะ ผมจะลองบิน ไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้ว่ามันจะไปได้กี่กิโลเมตรเนาะ ข้างหน้าก็เป็นแม่น้ำโขงเห็นไหมครับ นี่แหละครับจุดเชื่อมต่อที่ฝั่งลาวนครหลวงเวียงจันทร์นะ ที่มันจะเชื่อมต่อไปถึง จังหวัดหนองคายนะครับผม เนี่ยครับ การก่อสร้างเนาะ นี่ก็คือเชื่อมต่อนะครับเชื่อมต่อ ระหว่างสถานีท่านาแล้งนะครับผม หรือเส้นทาง ไทยจีนลาวนะครับผมมันจะเชื่อมต่อจุดตรงนี้แหละ